สบายดี ทักทายสบายดี เอฟ ซี พี่น้องเมิดสุภูสุคน มื้อนี้ก็อยู่ครอบอยู่ครัวพี่น้อง สิมาทำเมนูนะ มื้อนี้เฮาก็ได้เขียดจะนาพี่น้อง อ่าแถวบ้านเฮาเอิ้นว่าเขียดอีโมหรือเขียดจิโมนะ อันนี้เขียดเฮาใส่เฮาครัวเรียบร้อยแล้ว แล้วเฮาจะมาเฮ็ดหมกพี่น้องหมกเขียดนะ ตอนนี้ก็น้องนุ่งกำลัง อ่าซอยเครื่องปรุงพี่น้องหอมเหี่ยม มักเผ็ด กระเทียมแห้งกระเทียมเขียวหัวสีไข่
กินนะกินแก่นไหม
นะ อ่ะทุกคนตอนนี้กำลังจะปรุงนะเอาใส่เลยเครื่องปรุง ทำอิฐกะ ใส่ผงชูรส หรือว่าแป้งนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ก็ตามด้วยเกลือ เออ ขั้นตอนบ่ยากพี่น้องเวลาปรุงแต่ง ตามด้วย เครื่องปรุงหอมเหี่ยม นะ อ่าใส่ เข้าไป ก็ซาวพี่น้องให้ซาวให้เข้า เนื้อเข้าในเข้าเครื่อง นะ อ่าทุกคนนะ เบิ่งแล้ว น้ำลายย่อยพี่น้อง เป็นตาแซ่บเนาะ เหี่ยมห้อยบ่เนี่ย อ่าถือว่าตอนนี้ก็ ซาวเข้าเครื่องเหี่ยมห้อยพี่น้อง ต่อไปเราจะใส่ตองเป็นตองกล้วยพี่น้องตองธรรมชาติเนาะ มาเฮ็ดเป็นหมก นี่ นี่ก็เป็นตองพี่น้อง ที่ว่าเราลนไฟให้มันอ่อนเหี่ยมห้อยเนาะ เราจะใส่ มาหมก อ่ะหมกได้บัดนี้เนาะห่อ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอน การ ห่อใส่ตองห่อใส่ใบตองเนาะ จะใส่ใบตองหลายหน่อยหนึงทุกคน เพราะว่าเราจะหมกใส่เตาไฟเนาะเราจะบ่นึ่งอ่าหมกจำเท่า ได้สองหมกคุณวันนี้ฮะสองหมกพี่น้องหมกเดียวบ่หมดพุ่นเกียมอยู่พุ่นอีกเนาะตองเกียมหมกอีก
เอาเบอร์นี่สิไหม
เติมใบมากๆเข้าไปอีก <laughs> เรียบร้อยป่ะตอกมัดอ่าสืบต่อหมกที่สองเออป่าขูดแท้ขูดว่าเนาะ <laughs> ทุกคนเลยขูดใส่จนหมดบ่ให้เหลือพุ่นทุกคนเตาไฟก็กำลังดังไฟอยู่พุ่นเนาะ <laughs>
เมาสู้สู้โอ้ยต่อให้ไปเลยสู้อย่าง
เหียบห้อยทุกคนถือว่าได้สองหมก อืม ตอนนี้หลังจากมัดห่อเหียบห้อยแล้วเราจะไปหมกใส่ไฟเลยทุกคน คนนะ ย่างปิ้งเลยทุกคน อ่าทุกคน ตอนนี้หมกเราก็กำลัง ย่างไฟ กำลังหมกพี่น้อง จะใช้เวลานานหน่อยหนึ่งเนาะประมาณชั่วโมงหนึ่ง หาชั่วโมงครึ่งทุกคน เขียดนี่จริงจะสุกเนาะถ้าเราหมกไวใช้เวลาไวนะ ยานจะบ่สุก อาจจะใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยย่างค่อยปิ้งค่อยหมกไปทุกคน หลังจากผ่านไป ประมาณชั่วโมงหนึ่งทุกคน หมกเราก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ จะเอาออกไฟเนาะ อ่า สุกเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาไข่กะแซ่บๆนำกัน อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ จะมาไข่เบิ่ง หมกเขียดของเราเนาะ ที่เราได้หมกตั้งแต่เมื่อคืน แล้วมื้อนี้เรามาอุ่นคืนเนาะ อ่าอายออกทวนๆเลย ซีมึงดูแซ่บบ่ อ่ะให้น้องสาวซีมึงกันเนี่ยนะ เป็นไง สุดยอดบ่ เออสุดยอดเนาะ ถ้วยมาใส่ไหมใส่ถ้วย
เต็ม
เอามามาทุกคนแซ่บๆนำกันข้าวเหนียวมา ทุกคนแซ่บๆนำกันนี่หมกเขียดนี่ นี่ แซ่บนะ ข้าวเหนียว ซีมึงก่อนทุกคน แซ่บนี่ อืม เรื่อง นี่ทุกคน มันโตไปใหญ่เนาะ ดูกมันจะ อ่อนๆเนี่ย อ่ะอีกคำหนึ่งพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง คำนี้คำใหญ่ๆ อืม แซ่บพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย